อรมันอีกแล้วผมเลือกเองตัวมีโซเวียตผมมเยอรมันอีกแล้วโซเวียต3ด้วยอ่ะก็โอเคมันเทิงแล้วงานนี้ผมลงข้างล่างเดี๋ยวผมวิ่งลงไปนะโอเคได้ได้ครับ Blueprints ready, sir. New construction options. Building. คุณโกตอมสีม่วงครับคุณไก่ต้มแต่ไม่้อามาฐานแรกมาวาง็าเลยครับ<ป>อม,อมาานจะติง่ายครับ

ก็เลเหมือนกันงานนี้โดนแน่เด็กของแข็งนะครับลองไปเดินใครอ่ะก็ไปรัดก็เดินไปไม่ไม่ไม่มันไปมันไปทางล่างประวังระวังครับ ในตัวเราดึงรู้เลยว่าง้ออะไรต่อผมไม่ออกแล้าเนี่ยเขาสิไอ้ข้าวตงไปไหนอุ้ยฮ้ไปนิดหน่อยไจริงเหรอไเขาไปทำบจริงโอ้ย

Unit ready. Need a repair? Our ally <laughs> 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 uh, <been> <laughs> is under attack. <laughs> our ally is under attack. Everything made to fit. On Our base is under attack. Uh, oh my God. Construction complete. Structure sold. Building. ะโะเคปลุกกระเปลนงบังเกอร์มันใกล้มาแล้วใกล้ไปแล้วขายแล้วเขาต้องขายละเฮ้ยมันเสร็จเลยช่างมันไม่ได้ <c oughs> บังเกอร์ครับมันเหมือนสมองแบบอะเข้าใจป่ะเหมือนไอ้ตาสมองสมองแบบขนาดยอ่อ

New construction options. Yep. Our ally is under attack. Yep. Yum. Deutsche Lack auf der Moving forward. in order. Made for We've got it. Type destroy. What's the word? Unit ready. Building. New construction options. Unit promoted. What? Watch my dust. On the go. เราแรกจอดอยู่ครับผมใครสีเขียวอ่ะมามองไม่ใช่ดมองกอมอล้วับดระตูนะครับเรวแรกไปด้านหลังล้ค่อยๆอ้อมไปเสร็จปะไปโน้ข้หมดละเสร็จผมเสร็จผม

เสร็จผมเสร็จผมขึ้นไปอีกโดนอีกตอหน้าตอนหลังเออตอนหน้าตออหลังอู้เอาคนลงเลยโอ้ใครเปซอยเยียมเพียบดีดแล้ว Oh no, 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 I'll go around. Watch my dust. Running smooth. That's and way. No, you can't play. Tools of the trade. Made for speed. Insufficient funds. Watch my dust. On the go. Running smooth. Hitting them hard. One on one, one. One on one. down.

ของไอ้อบิขยัตอนหน้าตอนหลังมาดิตอนนี้เพร้อมแล้วยิง ปุ s <S Unit ready. ่ม๊ๆเอาหมดหมดมุกจะเล่นแล้วต้อง t อหมดแล้วสามบ้างสามบ้าง Trader defeat, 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 đấy. รถแรกรถแรกจะลงไปยัง,ยไยงไงเนาะมันเกอร์เทียบเลยเนาะต้องการอหน้าดนยิงหนอยู่นี่ทำนีเกิดได้ไงนะฮะปแล้วไปแล้วไปแล้วสีโกานทานแรกทานแร่แรแสีส้มครับฐานสีส้มโอเคเออเครับผมเียรให้

Moving forward. On my way. Not attack, I can't. Oh, can oh, can oh, can oh, oh, leg, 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 leg. Player defeated. <laughs> you are victorious. Oh